อืม อืม ขิงดอง อืม เข้ากันคัก แซ่บคักจ้ะ ขิงดองกับไส้กรอก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่โบมาอีกแล้วจ้า มากับลูกชายคือเก่าจ้า มากิน ก้อยขนมจีนใส่หมูยอจ้ะ ซั่วขนมจีนนั่นแหละจ้ะ ใส่หมูยอแล้วก็มีไส้กรอกนำจ้ะ นี่ย่างใหม่ๆเลยจ้ะ
อันนี้แคบหมูนำเด้อครับนี่
แคบหมูครับ
อันบักหลายเลยนี่
กรอบๆเลย
กรอบๆเลยครับ
ผักมีอิหยังแหน่ลูกของเกม
ผักมีผักสลัดครับอันนี้ แล้วก็นี่ผักอิหยังเกาะแตงกวาบักแตง
บักแตง <laughs> บักแตงกรอบๆเลยจ้ะ เปิดพัดลมมาทางนี้เด้อจ้ะผมสิปลิวแหน่
อันนี้อิหยังเนี่ยแม่ นี่
อ๋อ อันนี้บักบวบบักบวบลวกเด้อเนี่ย
ผักบวบ
เกมกินเป็นบ่เนี่ยลูก แม่สิลวก ลวกบ่เขียวดีเลยเนาะจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้ะ มาลูกกิน แม่ตัดอันนี้ให้
นี่ เมนูเส้น
อืม
สุดยอด
กลับมาจากกันไปส่งงานอยู่โรงเรียนพอดีจ้ะ เฮ็ดไว้ท่า บอกว่าหิวหิวแม่เฮ็ดไว้ท่าจ้ะ ปื๊ด เบิ่งเด้อไส้กรอก โอ๊ย กำลังร้อนๆอยู่เดะเนี่ย อื้อหือ อันระวังเสียกมันเด้อลูกนี่ เสียกมันต้องดึงเสียกมันออก เห็นบ่ ต้องมากินกับอิหยังรู้บ่จ้ะ นี่ ขิงดองจ้ะ ขิงดองนี่โบเฮ็ดเองเลยจ้ะ เอามากินกับขิงดอง ป๊าด ปิดกระปุกอย่างแน่น อืม กลิ่นหอม ไส้กรอกกับขิงดองของคู่กันนี่จ้ะ เอาไว้ตรงใด ตรงนี้เลยดีกว่า อืม แซ่บ แม่ก็กินหลายรอบแล้วล่ะจ้ะ เบิดมื้อ ถ้าลูกชายมากินนำกันอีกจ้ะ <laughs> อืม ป๊าด พริกคือหลายแท้ เป็นตาเผ็ดแท้ อืม ไส้กรอกแซ่บบ่ลูก
แซ่บสุดๆเลยครับ มันแบบ มันแบบเพิ่งมาใหม่นำเนาะ มันร้อนเลย
อืม ย่างอัน ย่างไฟฟ้าไฟดับ <laughs> ถ้าพอดีถ้าน้องเกมมาพอดีไฟดับ ไฟมาก็เปิดย่างอีก อุ่นอีก ร้อนเลยจ้ะ ออกมาใหม่ๆ อืม เบิ่ง เส้น เหนียวๆเหนียวๆเลยจ้ะ อืม อืม หวาน บ่แม่นไส้กรอกอันละบาทเด้อจ้ะ อืม อืม ขิงดอง อืมเข้ากันคัก แซ่บคักจ้ะ ขิงดองกับไส้กรอกวางหม้องนี้ อืม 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 อืมแมงวัน ร้อนหลายจ้ะ ขนาด สี่โมงแลงยังร้อนอยู่จ้ะ อืม เปิดพัดลมมาทีนี้ปลิวมาทีนี้ผม ครับ อืม กระเทือน ไส้กรอกค่ะ หืม นก หืม จะเอาก่อนละคำกันใหญ่โพดเนาะจ้ะ อืม อืมแซ่บ เสียงพัดลมดังดังเด้อจ้ะ บ่รู้ว่าได้ยินเข้าไปในกล่องบ่คัน มันมีเสียงดังรบกวนก็ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ อืม อืม บักบวบอ่อน อืม ตักกินบักถั่ว อืม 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 แซ่บคักจ้ะ กินกับไส้กรอกจะแม่นเข้ากันคักจ้ะ ขิงดองมีประโยชน์พร้อมจ้ะ อืม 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 แซ่บคัก <laughs> เคียงขม มันเบิดแล้ว อืม เบิ่งเอาช้อนอิหยังมาให้แม่บุเนี่ย เบิดแล้วจ้ะ เหลือแต่เศษๆมัน อืม แซ่บคัก อิ่มพอดีจ้ะ เต็มถาดสองคนแม่ลูกนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โบกับลูกแหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ